วันนี้ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไม่ ไอ้
วันนี้หนูมาเล่น Roblox กันนะคะ ในผ่านมาหนูไม่ได้เล่น Roblox เลยเนาะเพราะว่าอะไร <coughs> น่าเพราะว่าตอนนั้นนะคะ Roblox มันเป็น bug เนาะมัน แบบมัน bug อะ มัน bug หน่อยนะคะหนูก็เลยเลิกเล่นไป5 วันโอ้โหนานหน่อยเนาะ
ติด Roblox มากนะคะเนี่ยติด
โอ้ย
Roblox มาก
แล้ววันนี้ก็อยู่กับคู่หูอันปันกับคู่หูหนูตัวเองนะคะ
หู
คู่หูเรียกว่าคู่หูก็ได้อะ ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ
ชอบ อันนี้ก็
มันก็ได้ยินเสียงปันอยู่ดีนั่นแหละ เอาล่ะไป
ติดร้านไม้ เป็นของใจนี้เนี่ยไม่ได้
พี่เพิ่มหัวใจได้นะแต่พี่ขี้เกียจเพิ่ม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตังค์หมด หัวใจนะคะต้องใช้ตังค์ตรงนี้ นะคะแต่หัวใจเนี่ยมันนะคะ500โอ้โหเสียตังค์อย่างเปล่าๆเลยนะคะ
ไม่ใช่หนูจะ ลูกชมรู้ไหม ลูกชมแบบนี้
ใช้ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ
เนี่ย ลูกชมนะคะ
กลับไปที่เดิม
ว่า
โอ้
ก็
หนูเอาใหม่ดีกว่า ต้องเกิดใหม่ยังลำบากเอาใหม่นะคะแล้วดีดนิ้ว1 2แน่แบบนี้แหละ
ผู้ชมเคยเล่น BP ไหมถ้าเคยเล่นแบบระบบ BP แล้วทุกคนเล่นคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ
อะไรอันป่าเล่น Roblox ปีปีอะไร
ระบบแบบเวลาชั่วโมง
หลายชั่วโมงเหรอ ก็ควรที่จะบอกเป็นหลายชั่วโมงปะ
ก็ติดเกม
จะบอกเป็นหลายปีปีทำไมฮะ
แต่เราก็จะ
หลายปีปีก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นปีเลยหรือไง
ไม่ใช่ ไปตลอดนี่แหละถ้าไม่หลับก็ตายเลย
โอเค
แต่ยังไม่ตายเลย
เอ้ยมันไม่ได้มันจะหมดเวลาแล้วศูนย์หมดเวลา
อย่าเล่นแบบง่ายๆนะอยู่เลย เอาไม่มีที่ save เอ้ยเอาที่ save
พี่จะเพิ่มหัวใจตอนนี้ What to go กดหัวใจนะคะนี่พอเพิ่มหัวใจปุ๊บเนี่ยเราสามารถโดนแสงได้เลยเนาะ
ได้
ดีมากเวอร์เวอร์มากเลยครับ
ถ้า โดนแสง อ๋อ
ของหนูจะ lag หน่อยนะคะทุกคน อย่าโดนอย่าด่าหนูนะ
ถ้าด่านไม่ให้รางวัลค่ะท่านผู้ชมถ้าด่าเรา ไม่ให้รางวัล
ไม่เราไม่มีรางวัลอะไรอยู่แล้วรางวัลของเราก็คือการถ่ายคลิปนั่นเอง
ใช่
ถ่ายคลิปต่อไปเป็นคลิป Roblox นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่กดไลค์เนี่ยก็จะไม่ทำคลิป Roblox นะคะก็จะเป็นคลิปวาดรูปแล้วก็เราก็จะใส่เป็น อันนี้มา
วันนี้ ไม่มีใครกดไลค์เลย
คลิปวาดรูปนะครับ ดีนิ้ว
อย่าเล่น
เป็นยังไง ง่ายเนาะง่ายเนาะง่าย
ใครเล่นเนี่ยใครเล่นใครเล่น
พี่ไม่ได้เร่งนะพี่เพิ่มหัวใจอย่างเดียว
เขาอยากรีบ
ไม่ โหยดีดไหม
มันก็ทำพ่อเลย
ดีดนิ้วไม่ได้ผลเราจะต้องกระโดดไปเองหรือเนี่ย ยากเนาะ ตกเฉยเลย
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปสิ เดี๋ยวตกเลย โหย น่ารำคาญชะมัดเลย แบบเนี้ย มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มั้ง
ด่านนี้ง่ายจัง
ดันเลย
น้ำม่วง
ไปถึงด่านส้มแล้วเหรอ อ๋อ
ง่ายก็ง่าย
โอ้หมดเวลาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ
ไม่ก็มัน
ตีนิ้วให้มันเริ่ม
เวลา
เอาละ เราไม่ต้องรอเวลาเลยฮะ
เป็นให้
อะไรวะโอ้ยใหญ่ใครพิมพ์เนี่ยโอ้ไม่รู้เลยไม่รู้จักภาษาคนสักเลย โอ้ยายอะไรเนี่ยโอ้ยาย
ว้าว
ตกเลยค่ะดีดนิ้ว
แล้วมันจะ
เป็นไงโคตรเทพอะครับ
แบบเหมือนตู้เซมิเซ
โอ้ยยากเนาะ
ตู้เซมิ
ได้สักที โอ้ไม่ดีดนิ้วช่วยแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
มาจริงด้วยเป็นเพื่อน เป็นแค่เลย
อึ๊บ โอ้ย เกือบดีดนิ้วอีกรอบ ไม่ใช่ทางนี้
ชอบเลย
ไม่ใช่ โอ้ยเอาใหม่ มาละมาละไม่รีบละไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องละ โอ้ยเผื่อไป ซะละ
ไม่อยากชนะอยากชนะ
โอ้ยได้สักที
ชนะเป็น
มาถึงตรงนี้ละ yes อ่ะฮะ
เอาขาข้างบนแล้ว
โอ้ยเราถึงไหนแล้วหนูน่าจะถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ตรง ล่างก็คือแบบ
ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ
เรา
ตรงไหนนะฝั่งง่ายๆ ไม่นะโหยไม่ดีดนิ้วแล้วเอา ไม่ทำเสียงนี้แล้ว
ตั้งมาตรงไหนอะ
อุ้ย เฮ้ยทุกคนเรามาแมปทำอาหาร
ไม่มันถ่ายตัวที่มันเอานี่นะ
อยู่ดีๆมันก็เป็นเองครับ บ้านของอันปันเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับหนูเลยนะครับแต่บ้านอันปันเนี่ยจะพามาตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้ที่มีหม้อมีอุ้ยหม้อนี้สวยอะ ใส่ได้เยอะด้วย นี่นะครับโน ปานหมิ่นปากเล่นเถอะ
ไม่ใช่ปะเนี่ย
นั่นอ่ะ ตรงไหนเสร็จบ้างนี่ไง นี่นะครับคือจานอาหารของเราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยเนาะแต่ว่าหม้อเยอะหน่อยนะคะ ทำไมเขา เนี่ยหนูเลี้ยงสัตว์ด้วยมันให้มาเองเหรอยังไงอ่ะ
แล้วก็เลี้ยงสัตว์นี้
โอ้โห
ไม่อยากนะว่ามัน
เพชร
อยู่ในแต่ว่าดีๆมันไม่ได้
เพชรเยอะมาก โอ้บาย <coughs> โอ้ดูตังค์ดิ
ผมไม่เปลี่ยน
แล้วก็อาหารนี่คือสามารถจุดเก็บอาหารได้เท่าไหร่ สมมติเรากดตรงไปที่ตรงนี้กับอันที่สุกกับอันที่สุกอีกอันนึง กดไป3อันเลย1 2
แล้วยังไม่มีการใหม่อยู่เนี่ยทำไม
3อันจะได้ใช่ไหมพอเราถือ3อันมันก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับว่าเราถือได้มากกว่านี้ไหมถ้ามันเต็มหลอดแล้วนะ
มันมีเวลาอยู่นะทำไม
เราจะไปเปลี่ยนเกมค่ะดีดนิ้ว แม่ เป็นไงครับนางเงือกโหทุกคนนางเงือกอย่างสวยอ่ะ
สวยอะ
นี่หนูเลือกมากับตัวเองเลยนี่
ตัวนี้ตัว
แล้วถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง หรือว่ากดใจให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืม กดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนดูด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายโอ้ย
ก็ดีเมื่อกี้ ของนี้
รอดห่วงได้สักที บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะหนูรักทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์จริงๆนะกดไลค์จริงๆใช่ไหมกดจริงๆไหม ต้องกดจริงนะ ไม่งั้นจะไม่รักเด็กขาดเนี่ย ก็กดไลค์แล้วใช่ไหมก็ไปดูต่อหรือว่าจะไม่ดูต่อล่ะ น่าจะไม่ดูต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวก็ได้เวลานอนของหนูแล้วเนาะก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ที่สำคัญกดแชร์ที่สำคัญก็คือกดแชร์ให้ทุกคนให้เพื่อนๆของนะทุกคนน่ะไปดูนะคะกดแชร์น่ะเดี๋ยวดูสอนข้างหน้าเนาะ ถ้าใครทำไม่เป็นนะคะ บายบายครับ
หรือว่าตัวใหญ่ดีผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายครับ ก็กดไลค์ให้น้องด้วยนะ
เราจะมาใส่อันนี้อีกเป็นตัวเล็กนะคะ
กดไลค์หรือยังกดแล้วใช่ไหมบาย
วันนี้ก็